สวัสดีครับ ผมซันจาก MC Mr. Sunboy นะครับ และสำหรับวันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของ Minecraft Puzzle Map นะครับ และ map นี้ชื่อว่า Twyce นะครับ ดูข้างบนได้เลยมีคำว่า Welcome to Twyce Twyce นี่ก็ถือว่าเป็น Puzzle Map ที่ผมดูคร่าวๆแล้วมันก็น่าสนใจดีครับ มันแปลกดี แล้วผมก็เป็นคนชอบ Puzzle Map อยู่แล้ว ถ้ามันไม่ยากเกินไปนะครับ แล้วมาดูกันว่า Twyce เป็นยังไง ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นครั้งแรกในเรื่องของ Puzzle Map ก็โอ้โห ดูซิว่าผมจะไปรอดไหมครับ ดู Command Block นี่สุดๆอะเยอะมากเลย ลิงก์ดาวน์โหลดมันจะอยู่ใน description นะครับ คุณสามารถเล่นได้กับ Minecraft Snapshot 15w47c เท่านั้น Snapshot อื่นเล่นได้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่ได้เป็นคนสร้างครับ ผมยังไม่ตรวจทดสอบเลย แล้วก็ไม่อยากมีปัญหาก็เลยเล่น Snapshot นี้แหละ 15w47c นะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลย ดูที่มันมีอะไรบ้าง ตอนที่เราเข้ามาก็มีนี้มาให้ Shears สามารถทุบอะไรได้บ้าง Wool กับ Piston อันนี้คุณต้องเข้าใจครับ นี่คือ Adventure Mode เราไม่สามารถทุบบล็อกอะไรได้เลย ถ้าไม่ใช้เครื่องถ้าไม่ใช้อุปกรณ์ที่ถูกต้อง แล้วก็มีไอ้นี่ด้วย Can Break แล้วมาดูตรงนี้ก่อน มีอะไร Instate Timing in ticks Enable อ๋อ โอเค เหมือนกับเวลา เหมือนกับว่าจับเวลา อันนี้ล่ะ อ๋อ Map made by อันนี้เครดิตเฉยๆ โอเค แล้วก็เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ดูซิเราจะไปรอดไหมครับ Place on sea lantern to start mouse over item Good luck ปึ๊บ ให้ทำอะไรอ่ะ ให้ทำอะไรเหรอ ไงต่อ Can place by sand clay ไงเหรอ <laughs> งงครับ นี่เหรอ sand clay จะวางตรงนี้เพื่ออะไร มันไม่น่าใช่นะ อ้าว อ้าว ปิดอีก <laughs> ปิดอีก อะไรเนี่ย อ๋อ Can place on sand clay sea lantern ดังนั้นถ้าไอ้นี่มัน can be placed on stained clay วางตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันจะบัง <laughs> ทาง งั้น นี่ไง นั่น โอเค ได้ละ ต่อมาอะไรอีก มี วูมาให้2อัน อ๋อ โอเค อันนี้ stained clay sea lantern block redstone อันนี้ stained clay อย่างเดียว งั้นก็เอาอันนี้วางกัน แล้วก็ไอ้นี่ก็ อันนี้ อ้าว แล้ว ไม่มีของ <laughs> ไม่มีของ งี้ดีไหม โอ้อย่างนี้ โอเค แล้วนี่เราจะวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วก็ทุบไอ้นี้ แล้วมาใส่นี่ เยี่ยม ต่อมาอะไรต่อเนี่ย เริ่มแล้วครับ <laughs> เริ่มไปไม่ถูกครับ เดี๋ยวขอลองดูอีกทีดิชัดๆอ๋อ ดูชัดๆดิ อ๋อ นี่ข้างบน ทางขวาข้างบน อันซ้ายข้างล่าง แล้วไงต่อเหรอ อ๋อ คริสตัล แล้ว เหมือนเดิมนี่หว่า สีดำเอาไว้ บน stained clay อันนี้วางไว้บน sea lantern อย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็อย่างงี้ เยี่ยม เอ้ยมันก็ไม่ยากนี่นะ อ้าว คุณเดี๋ยวไอ้แบบนี้มันคุ้นๆนี่นะ ไม่ดิ อ้าว เอ้ยเหมือนที่เดิมเลยเนี่ย แต่ว่ากลายเป็นว่าอันนี้เปิดใช่ไหม แล้วถ้าเราทุบ มันก็จะปิด อ้าว แย่แล้ว เริ่มไปไม่ถูกแล้ว เออเอาไงเดีย เริ่มไปไม่ถูกแล้วเนี่ย อ๋อ เฮ้ย อยู่นี่นี่เอง อยู่นี่นี่เอง เอามา เอาลงมา รอผมไม่ได้หรอกครับ <laughs> วางไม่ได้ไปไหน grass อ้าวแล้ว grass block อยู่ไหน อ้าว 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 อะไรเนี่ย แล้วไงเนี่ย จะไปไงเนี่ย grass อยู่ไหน วางไม่ได้ด้วยเนี่ย เออ ไงเดียเนี่ย ถ้าสลับที่กันหน่อยปึ๊บ แล้ว grass block มันอยู่ไหนเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่ปะเนี่ย ไม่มีนี่นะ เอ๊ะ มันซ่อนอะไรอยู่ตรงแถวรอบๆเนี่ย glass block โอ้ย เครียด แต่ว่า อันนี้มันอะไรอ่ะ นี่ hardened clay นี่ก็ hardened clay แล้วมันทุบนี้ได้ปะ ทุบอะไรได้บ้างอีกปะเนี่ย โอ้ย เริ่มทำอะไรไม่ถูกเนี่ย ไม่รู้จริงจัง Seems rather quite useless for now. นี่คืออะไร นี่คืออะไร หรือว่า ไม่ได้ดิ ไปไม่ถูกเนี่ย ตอนเนี้ย ไปไม่ถูกเลย วางวันนี้ได้ไหมไม่ได้ โอ้ โอ้ my god โอ้ อ้าว เออ ใช่ ลืมไป เราโดนหลอกอะไรวะเนี่ย มันเล่นได้จริงเหรอ อะไรกันเนี้ย ทางตันแล้วเนี่ย มีทุบอะไรได้ทุบไปให้หมดทุบให้หมด ทุบอะไรได้นะ wool กับ piston แต่นี่มัน sticky piston นี่นะ วายมันเกี่ยวอะไรป่ะเนี่ย วาย วาย หรือว่ามีบล็อกอะไรซ่อนอยู่แบบทำให้เรามองไม่เห็น ไม่มีอ่ะ ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย โอ้ย แย่แล้วทำอะไรไม่เป็นเลย ตันแล้วครับแม่ โบนัสวูเหรอ หรือว่าถ้าเกิดเรา มันมีซ่อนอยู่หรือเปล่าว่า มันซ่อนได้ไหมว่า ห้ามวางบน เดี๋ยววางบนบล็อกไหนได้ มันจะมีซ่อนนะเนี่ย ทางตัน แต่ถ้าเราโยนอันนี้เข้าไป แล้วไงอ่ะ เดี๋ยว โยน เอา ปึ๊บ เอาเฮ้ย พอโยนมันยิงไปได้ไม่ไกลเลย เครียด เครียด เราสามารถทำอะไรได้อีก อันนี้ระยะไกลไปใช่ไหมเราไม่สามารถ วางบล็อกได้ เริ่มเครียดแล้วเนี่ย เครียด อะไรกันเนี่ย แต่ถ้าเกิดเรา อันนี้วางไว้บน Stained Clay Sea Lantern Block of Redstone และแถวนี้มี Block of Redstone ไหม ไม่เห็นอะไรเลย หรือว่าเราจะ ไม่น่ามีประโยชน์อะไรอ่ะ คือวิ่งยังวิ่งไงก็วิ่งไม่ทันอ่ะ โอ้ย ถ้าดูเวลา อันนี้ของผมนะครับ ก็จะเห็นว่า อะไรเนี่ย มันไม่ได้ทีนะ เราจะสังเกตยังไงดี ถ้าข้างล่าง ถ้าทางซ้ายมันจะไปควบคุมไอ้ข้างล่าง แล้วข้างขวาจะไปควบคุมข้างบน ใช่ไหม แต่อย่างน้อยเราต้องมีบล็อกสักบล็อกหนึ่งที่วางได้อยู่ในมือ แล้วถ้าเรา ไปกันไม่ล่ะ เออใช่ ใช่ใช่ใช่ แล้วถ้าผมทุบนี้ทิ้งอ่ะ มันก็จะขยับมาไม่ได้ใช่ไหม เพราะอันนี้โดนกัน เอ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ แล้ว ถ้าวางบล็อกนี้ปึ๊บ แล้วผมเอานี้ทุบออก แล้วไงต่อ แล้วผมทุบนี้ทิ้ง อ้าว for what เกือบได้แล้วอะ อันนี้ควบคุมข้างล่างใช่ไหมอ๋อ แต่ถ้าอันนี้ควบคุมข้างล่าง แล้วเราไปวางบล็อกนอนออกแล้ว เฮ้ย ใครมันคิดเนี่ย เดี๋ยวหัวระเบิดแน่เลย ดูครับ 9 นาที <laughs> ใช้เวลาแก้ 9 นาที โอ้ย อันนี้อะไรต่อ มีบล็อกอยู่ตรงกลางนี้ ปึ๊บ แล้วฝั่งโน้นจะเปิด พอฝั่งนี้เปิดปึ๊บ อันนี้วางบน glass block ใช่ไหม glass block แล้วไงต่อ ถ้าผมเอาอันนี้ไปวางปุ๊บ ตรงนู้นก็จะเปิด แล้วถ้าตรงนู้นเปิดปุ๊บ ก็จะเหลือบล็อกไอ้นี่ ซึ่ง ฮะ อะไรเหรอ อ๋อ มันต้องมีอะไรบางอย่างอะ อ๋อ เราก็ต้องไปทางนี้ โอ้ อย่างนี้นี่เอง ไปไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มันมาบัง โอเค พอจะเข้าใจแล้วความยากของเรื่องนี้ แต่ผมก็จะเอาอันนี้มาเปลี่ยนละ เพราะว่ายังไงเราต้องใช้บล็อกขาวอยู่แล้ว เพราะบล็อกขาวมันเอาไว้จบเกม โอเค ปึ๊บ ได้ละ ได้ละ ฝั่งนี้ได้ ต่อไปเราต้องมาดูต่อว่าตรงนี้เราจะวางไง บล็อกน้ำตาลนี่เรายังไม่ได้ใช้เลยใช่ไหม ไม่ขอลองดูหน่อย มันปิดประตูนู้นใช่ไหม แล้วมันตรงนี้มันเปิดไหม เฮ้ย เฮ้ย เยี่ยม <laughs> ด้วยความบังเอิญนะเนี่ย เออ จริงจริง ระวังบล็อกขาวนี้ปุ๊บ อันนี้มันโผล่มา เยี่ยมเลย ผมก็ต้องไปหาบล็อกอื่นมาใส่แทนซะละ โอเค แล้วต้องเอาบล็อกขาวใส่นี่ใช่ไหม อ้าว เหมือนกวนเล็กน้อยนะครับ แล้วผมก็จะบล็อกขาวมาใส่ แล้วก็บล็อกน้ำดำมาใส่นี่แทน เอา กระโดดมันไป เอา ไม่ได้อะ เกือบจะได้แล้วอะ ซีเรียส แต่ถ้าผมเอาอันนี้ออก ก็ไม่จำเป็นต้องมีอันนี้วาง นี่เดี๋ยว เนาะ เนาะเนาะ วางไม่ได้ เฮ้ย หรือว่าเราจะใช้ทริคเดิมไปตรงนี้ ลองดู ลองดู ทริคเดิม ทริคจำได้ไหมไอ้ทริคเมื่อ เลเวลที่แล้วอะที่เราต้องไปหา เราต้องเอาไอ้ วูเนี่ยมาดัน piston ไว้ไม่ให้มันขยับ อันนี้ อ๋อ มันไปปิดไอ้นู้น โอเค งั้นเราก็ต้องไปดันตรงนี้ไว้ แล้วก็ไป ดึงออก เยี่ยม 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 ใครคิดเนี่ย ใครคิด และเราก็ผ่านไปด้วยดี เย่ 4 นาที ก็ยังดีนะ ที่เรายังพอคิดได้ ต่อมาอะไรอีก เรามี piston เราสามารถทุบ piston ได้ แล้วไงต่อ และนี่คือบล็อกขาว ซึ่งเราจะใช้ในการ ซึ่งเราสามารถเอาไปใช้ในการ เปิดปิดอันนู้น แล้วก็เปิดไฟอีก เปิดอันนู้นปิดไฟ แล้ว ถ้าเอาวางไว้ตรงเนี้ย ถ้าวาง อันนี้วางไว้บน อ๋อ วางไว้บน block of iron โอเค ก็เราก็ทำให้เราพอจะขึ้นได้ แล้วไงต่อเหรอ แล้วไงเหรอ โอ้ย serious โอ้ เดี๋ยว อ๋อ อย่างนี้ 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 โอเค เข้าใจแล้ว ง่ายอยู่ ง่ายอยู่อันนี้ ไม่ได้ยากมาก อ้าว เฮ้ย อ๋อ สีดำตรงนี้ อ้าว ไม่ได้ แล้วเราสีขาวตรงนี้ เดี๋ยว เรายังสามารถเอาสีดำไปวางได้ตรงนู้นใช่ไหม แล้ว อ๋อ อันนี้ก็จะ ดันออกมา แล้วไงเหรอ ดันออกมาแล้วไงเหรอ เอ๊ะ หรือว่าเรา ไม่ มันคือพิสตันมันดันได้หลายทิศทางใช่ไหม มันวางได้หลายทิศทางอ่ะ แล้วเดี๋ยวจะเอาอย่างนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่แน่ๆแต่ว่าคงผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นอย่างนี้แล้วก็ดันเดินขึ้นไปอย่างนั้น งั้นคิดว่าก็น่าจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราต้องย้ายที่นี้สักหน่อย ปึ๊บ เสร็จแล้วอ้าวไม่มีของอีก ยากกว่าที่คิดแฮะ เอ๊ อันนี้วางไว้บนกราสอันนี้วางไว้บนได้3อย่าง อันนี้วางไว้ได้บนสเตนเคลย์อย่างเดียว ดังนั้นถ้าเอานี้วาง แล้วสีขาววาง เฮ้ยอ๋อเดี๋ยว ถ้าเราวางเนี่ย ปึ๊บให้มันหันมานี่นี้แล้วก็ เอานี้วาง อันนี้วาง เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวแล้วผมจะ <laughs> ทุบทิ้งเพื่อ ถ้าเกิดผมวาง นี่ไม่ต้องวางสีดำก่อน รู้สึกว่าตัวเองฉลาดขึ้นยังไงไม่รู้ <laughs> เยี่ยม แล้วก็อ้าว แล้วไงต่อเหรอ เออเนาะ มันไม่จบง่ายๆแฮะ ยาก กลัวสมองระเบิดมากเลยจัง พิสตันวางไว้บน คือมันเหมือนบังคับแล้วว่าพิสตันต้องอย่างเงี้ย แล้วถ้า piston มันอยู่ตรงนี้มันไม่หันขึ้นก็หันมาทางนี้ มันคงหันข้างไม่ได้เพราะมันจะดันอย่างอื่นพังหมดเลย แต่คิดว่าอันนี้น่าจะถูกนะ เพราะว่ามันบอกถูกออกแบบว่าอันนี้วางไปบนไม่งั้นตรงนี้จะมี stained clay ไว้ทำไม ดังนั้นถ้าไม่ใช่สีขาว ยังไงสีขาวมันวางได้อันนี้บล็อกเดียวแล้วอะ ดังนั้น เราน่าจะมีอะไรผิดสักอย่างตรงเนี้ย ต้องผิดอะไรสักอย่างตรงเนี้ย ยากจัง ยากจัง แล้วเราจะ นี้ เราจะกลับมา sequence แบบเดิมแล้ว แล้วถ้าวางนะอ๋อไม่ตรงนี้วางไม่ได้ ถ้าวางนี้แล้วอันนี้ก็จะโผล่ออกมา แต่ถ้าในทางกลับกัน เฮ้ย อ๋อไม่เกี่ยว หรือถ้าในทางกลับกัน เอาอันนี้สีขาววางแทน แล้วสีดำวางนี้ แล้วก็สีขาววางนี้ เฮ้ย เยี่ยม ผมว่าจะรอดแล้ว จะผ่านแล้ว ผมว่าน่าจะผ่านแล้วแหละ ไม่ผ่านได้ง่าย เฮ้ย อันนี้มันเปิดอยู่อะ แต่เราไม่มีสีขาวอะเราจะสลับสีขาวสีดำยังไงดี คือเราต้องให้อันนี้มันดันออกมาแล้ว ลองใหม่ พอเอามาอย่างนี้ปุ๊บ พอเราเอามาอย่างนี้ เราจะเอา สีขาวไว้ตรง เหมือนกับบังคับว่า มันต้องมีบล็อกอยู่เนี่ย ถ้ามีบล็อกอยู่ตรงนี้แล้วตรงนั้นจะปิด ดังนั้นเราก็ต้องมาทุบบล็อกนี้ก่อนแล้วเราถึงจะใส่ตรงนั้นเข้าไปได้ ไม่นี่มันต้องเกี่ยวอะไรแน่นอนอะ แน่นอน งั้นขอลอง ไม่ยังไม่ได้ต้อง ใส่นี่ทีหลังเลยอะ แล้วสีขาวไว้นี่ปึ๊บ เอ้ยไม่ใช่มันก็เหมือนเดิมนี่หว่า งั้นเราก็ต้องเอา สีดำมาใส่แทนใช่ไหม สีดำมาวางแทนอะ ซึ่ง เมื่อกี้ผมทำยังไงลืมแล้วเนี่ย ต้องสีดำวางนู้น แสดงว่าเราต้องสีขาวไว้ตรงนั้น สีขาวไว้ตรงนั้น สีขาวไว้ตรงนั้น แล้วก็เอาสีดำ ย้ายไปอยู่ตรงนี้ แล้วเอาสีขาว เฮ้ยผ่านโอ้9 นาที โอ้ยอะแย่แล้ว และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับ ผมขอพักสมองแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับชมมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้ผมได้ทำวิดีโอต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ